มิตรภาพความเป็นเพื่อนที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรารู้จักใครนานที่สุด เราสนิทสนมกับใครมากที่สุด แต่มันวัดกันตรงที่เวลาเราพบเจอปัญหาใครเดินเข้ามาในชีวิตเรา ใครถอยออกห่างจากชีวิตเรา ใครยื่นมือมาดึงเราเวลาที่เราล้ม ใครที่ยืนมองเราเฉยๆ เพื่อนแท้วัดกันตอนที่เราลำบากนี่แหละ ตอนที่เราทุกข์ก็คอยปลอบประโลม ถ้าช่วยอะไรไม่ได้มากก็อยู่ข้างๆ คอยลูบไหล่เบาๆก็พอแล้ว ยิ่งโตขึ้นเพื่อนก็จะยิ่งลดน้อยลงจริงๆนะ พอเราโตขึ้นเราจะมีวุฒิภาวะ เราจะผ่านโลกผ่านบทเรียนนู่นนี่นั่น รู้จักผิดชอบชั่วดี แยกแยะสิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควร เพื่อนคนไหนให้พลังงานที่ดีอยู่ด้วยแล้วสบายใจไม่ทำให้อับอายขายขี้หน้า ถ้าเราหลงผิดก็ดึงสติตักเตือนกันอันนี้น่าคบ เพื่อนคนไหนที่คอยนอกลู่นอกทางสเปะสปะพาเราทำผิดพลาดอยู่บ่อยครั้งไม่ตักเตือนยามเดือดร้อนขึ้นมาก็เอาตัวรอดแต่ตัวเอง ถ้าเป็นไปได้ก็ถอยออกห่างจะดีมาก บางทีเราอาจจะดูเพื่อนน้อยเมื่อเราโตขึ้น ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่อยากคบเพื่อน แต่เราเลือกเพื่อนคบซะมากกว่า ของไม่อร่อยก็ไม่จำเป็นต้องกิน เสื้อผ้าไม่สวยเราก็จะไม่จำเป็นต้องใส่ ที่นอนไม่นิ่มเราก็ไม่ต้องซื้อมานอน เปรียบได้เหมือนเพื่อนบางคน ถ้ารู้สึกว่ามีเขาอยู่ในชีวิตแล้วชีวิตมันไม่โอเค ก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้